สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมีวิธีการเลือกกิ่งทุเรียนเบื้องต้นนะครับ ว่าเลือกกิ่งยังไงไปปลูกแล้วต้นจะโตดีนะครับ สมบูรณ์นะครับ ไปดูกันเลยนะครับ ว่ามีวิธีการเลือกยังไงนะครับ นี่นะครับ ผมยกตัวอย่าง 3 ต้นนี้เลยนะครับ อันดับแรกเราก็ต้องเลือกต้นที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ สมบูรณ์ยังไง มาดูต้นแรกกัน ต้นแรกก็ ต้นนี้ไม่น่าจะโตดีนะครับ เพราะว่าโดนเพลี้ยหอยเล่นงานแล้วครับ ใบเสียไป ต้นอย่างนี้ไม่ควรเลือกนะครับ ครับ นอกจากเพลี้ยหอยแล้วก็ยังมีเชื้อราอีกครับ อันนี้คือเป็นโรคใบติดของทุเรียนนะครับ ตอนนี้ไม่ควรเลือก อันดับที่2นะครับ ให้ดูบริเวณที่แผลของการเสียบยอดนะครับ ถ้าแผลเชื่อมกันดี สมบูรณ์แผลสวยก็ถือเป็นใช้ได้นะครับ อันดับที่3นะครับ ก็ให้ดูต้นตอนะครับ ต้นแรกก็ถือว่าสมบูรณ์อยู่ เลือกต้นตอได้แต่ด้านบนไม่ผ่านนะครับ ต้นที่2ใบถือว่าสมบูรณ์ใช้ได้อยู่ แต่มาดูด้านล่างนะครับ ดูต้นตอนะครับ ต้นตอใช้ไม่ได้นะครับ เกิดแผลนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดแผลแล้วก็เชื้อโรคจะเข้าง่ายนะครับ ไม่ควรเลือกนะครับ สำหรับแผลที่เชื่อมต่อกันก็ถือว่าใช้ได้อยู่ แต่แผลที่เกิดจากการขนส่งหรือว่าเกิดจากแมลงนะครับ ตัวนี้คือไม่ควรเลือก เดี๋ยวผมจะพามาดูต้นที่สมบูรณ์นะครับ ที่สมควรที่จะปลูกนะครับ นี่นะครับ ดูต้นตอนะครับ ต้นตอแข็งแรงนะครับ ไม่มีแผลไม่มีโรค แผลเชื่อม สมบูรณ์ครับ ไม่เสียหาย แผลสวย มาดูใบ ใบเขียวเข้มดีนะครับ ไม่มีโรคและแมลงรบกวน หรือมีเล็กน้อยบ้างไม่เป็นไรนะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ไปหาเลือกกันได้เลยนะครับ ตามร้านต้นไม้ก็มีหลายที่หลายแหล่งให้ซื้อให้เลือกกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ